เอาไม่ขึ้นวะขึ้น ยิงไปนะยิงตามไปข้างบ้านแอลอ่ะ
เนี่ยพี่ตรงนี้
เห็นแล้วแล้ว
เป้าอ่ะ
คาของแต่งสองกระบอก เล่นดีวะ
ใครจะเล่นอ่ะ เล่นไปละ
แอนมีตัว damage สองน่าเล่นปะ
damage สองน่าเล่นดิ เล่นเลยข้างบนเนี่ยพี่จะได้แบ่งกระสุนให้หากระสุนเอา
ผมจะสับได้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรเอาเป้าให้ตรงแล้วก็กดสับกดยิงแล้วกดสับกดยิงแล้วกดสับ
ของเอากระบอกเดียวนะต้องสองกระบอกคู่
เก็บเก็บมายัง มาเอากระสุนกระสุนกระสุน
กระบอกเดียวได้ได้ได้ปะ
กระบอกเดียวเหรอ กระบอกเดียวไม่ work กระบอกเดียวอ่ะไม่ล้มนี่
ไม่ลงเราบอกเดี๋ยวไม่อยู่
คู่กับซองควง
ข้างล่าง ข้างล่างไม่ไม่นี่เดี๋ยวยิงเข้าเมืองนะ ระวังเด้อ
เฮ้ยมีตัวมีตัวฮัลโหล
ก็บอกแล้วอย่ายิงเข้าเมือง
หน้าหนูพี่ไม่รู้ข้างล่างตัวหน้าหนูมีตัวพี่
มาดิ
ล้มสองล้มสอง
รู้ใต้บ้านของข้างหน้าหนูเนี่ย
แป๊บนึงก๊อต พี่อยู่ทางนี้ ดิสช่วยก๊อตหน่อยซ้อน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 
อืมตัวเดียว
ดาวดาวดาว
สวย ชุบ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 
แม่ปืน
มันล็อกเองไงนี่ว่า
มันเหลือตัวเดียว เฮ้ย อยู่บนบ้านแอลบ้านบ้านนั่น ตายหมดหมดหมดตี้หมดตี้ บนบ้านแอลไหนวะบ้านฟาร์มไปสามเอาเปล่าอีกอันหนึ่ง เฮ้ยใครกระโดดมามีคนกระโดดมา คนกระโดดมีคนกระโดดมา
ไปอยู่ไปอยู่
ที่ใหม่ที่ใหม่
มีคนกระโดดมาบนหัวบนหัวเลยบนหัวเลย มันกระโดดมาสามสามตัวมั้งตึบตึบตึบไปไหนแล้ววะ มีตัวเดียวเหรอวะกระโดดมามีตัวเดียวเหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายอยู่คอนเทนเนอร์แม่งอีกนัดหนึ่งยิงไม่โดน น่าจะวิ่งไปแล้วเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ตรงรถตรงรถที่ต้นร้อยหกห้า เห็น
ออกไปวิ่งออกหลังไปแล้ว
น่าจะวิ่งออก
ทำไมมาแรงจัง
แรงดิมัน
แต่ผมสับไม่ค่อยเป็น
เพิ่มมา
ฮัลโหลเพื่อนมันมาริมเขื่อน มาละมาละก่อนระวังหลัง
ตรงนี้แตกมาดู
หาเมีย แต่มันล้ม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 
โอ้โหไอ้เหี้ยสองนัดไม่ตาย
เฮ้ย
โอ้
ไม่ได้ผมชักไม่ได้ผมถือคา
ระเบิดยัดเข้ารูเลย
สวย
เฮ้ยมีตัวพี่
ไปหลังเข้าเลยก็
หลัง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  หัวแตกหัวแตกล้ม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 
ไอ้ดอก
มันเป็นทิศของมันเป็นทิศของคา
เฮ้ยบ้านแนวมีตัว ดาว
หัวแตกหัวแตก ลองดิลองรีลองรีแล้วก็กดนั่งทีหนึ่ง
พี่บ้านแอลหน้ามีตัว
แป๊บเด้อแป๊บเด้อ
บ้านไม้บ้านไม้ แตกหนึ่ง ล้ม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 
เจ็บมากพี่วัด อูซี่ต้องเข้าจังหวะนี้
ไปนู่นแล้ว
อือหือเจ็บหนักพี่
เหลืออีกตัวหนึ่ง ชุบไว้เดี๋ยวพี่ดูเอง
ไปหลังหลังพี่พิวุฒ ตรง airdrop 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 พูดกระทะ
ล้ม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 
หรอ
เออ ซ้ายมีตะไนอยู่นะบ้านเอ
อืมน่าจะเร็วหรือเปล่า
บ้านเนี่ยมีตัวพี่ซากซากผาพัง ตัวหนึ่ง
รถตรงรถตรงรถตรงรถล้ม ระวังหลังด้วยนะดูหลังด้วยนะเผื่อมีหลังซึม แล้วก็ยิงขายิงแขนเพิ่ม damage แต่ยิงตัวรถยิงตัวรถลง damage อ่ะ อ้าวตาย ตายยังอ้าวยังอยู่ในห้องน้ำ เข้าชาร์จเลย
อูซี่ลงมา
คาน่ะ <laughs> เอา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  <laughs> อุจี
เจ็บมากฮัลโหล
อืม <laughs> อูซี่ ดิดข้างหน้าได้คิวยัง
หน้าก๊อตหน้าก๊อตหน้าก๊อตพี่หน้าก๊อต
บ้านไม้
สองตี้เต็มตี้เลยพี่
ระเบิดระเบิด
เฮ้ย
ดิดมันได้คิวยัง ยิงไว้วงมันติดวงอยู่ ยิงตุ้มสวย very good อ้าว อะไรอ่ะแล้วกูตายได้ไงวะ